กว่านี้ถ้าบ่าวเบียร์ไม่เดินมาไม่มาให้กำลังใจผมเพื่อนๆไม่ให้กำลังใจผมเนี่ย
ครับ
ผมอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้
ครับแสดงว่าตอนนั้นน่ะคิดอยากมีเงินถึงร้อยล้านเลยเหรอ
ใช่ครับบ้านยังอยู่ยังไม่ได้ขายครับ
อ่า อ่า
ผมก็ยังดื้อยัง ยังยัง อยากไม่อยากจะกลับบ้าน
อืม
บ้านที่สมุทรปราการประกาศขาย
อ๋อตอนนั้นประกาศขายแล้ว
ใช่ประกาศขาย
อืมประกาศขายแล้ว
อืม
แล้วก็มาอยู่บ้านสักพักหนึ่ง
ใช่ครับ
มามาทำอะไรบ้างครับ
มาก็ ก็ไม่อยากทำอะไร
อืม
ก็มาอยู่ บางวันก็ไม่ได้นอนบ้านด้วยซ้ำก็บางทีก็ นอนไม่ได้นอนบ้าน บ้านบ้านมีห้องมีแต่ว่าไม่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 อยากอยู่บ้าน
ไปนอนไหน
อ่าครับ
อารมณ์มันมันเหมือนคนเขาเอิ่นว่า
เออ
เบิดอะไรตายอยากนี่ปะแม่นปะเป็นเป็นอารมณ์นั้นเลยปะ
ใช่ มันไม่อยากทำอะไรมันอยากตายด้วยซ้ำครับมันมันไม่อยากตื่นขึ้นมา มันไม่อยากลุกขึ้นมาเลย
มันดิ่ง
เออมันดิ่งมาก
เพราะอะไรเพราะเราคาดหวังมองเป้าใหญ่ๆ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บครับ
ครับ
คำถามเดียวคือแบบเจาะก่อนนะ
ก็กลับมาอยู่บ้าน ถูกต้องไหมครับ
อ่าใช่ครับกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้อยากทำอะไรอยากอยากอยู่เงียบไม่อยากเจอหน้าเพื่อนไม่อยากเจอหน้าใคร
ครับ
ไม่อยากคุยกับแม่ไม่อยากเจอหน้าแม่คุยอยู่คุยกับแม่ผมไม่เคยแบบทำให้แม่แบบต้องแบบผิดหวังหรือเสียใจเลยว่าต้องมารบกวนท่านนะนะ
แล้ว อืม อ๋อเราเราเราเหมือนเป็นเราอยากเป็นเสาหลักที่ว่าทำให้ครอบครัวประสบความสำเร็จอย่างที่
ใช่ใช่ผม อ่า
อ่าคำคมที่พี่วินต้นบอก
ใช่คำคมนั้นแหละมัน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 ดึงใจผมอยู่
มันกลับ อ๋อกลับกลับมาจิ้มตัวเองเหรอกลับมาแทงความรู้สึกตัวเองใช่ไหม
เออ ใช่ ใช่ครับ
อืมแล้วนี่นะตอนนั้นอ่ะเรายังเคลียร์อยู่ไหม
ครับผม ไม่ได้เคลียร์แล้ว
ไม่ได้เคลียร์
มันก็มีสายโทรเข้าตลอด
อืม
อ่าผมก็ไม่อยากรับไม่อยากคุยตอนแรกเราคุยอยู่
อืม
ก็บอกว่ายังไม่มี
อืมเพราะว่าเรายังหาวิธีจัดการตัวเองไม่ได้แล้วเรามาขายบ้านได้ตอนไหน
อ่า ขายบ้านได้เอ่อรู้สึกรู้สึกว่า ก็จะยังไม่นานครับขายบ้านได้
อ่าขายแล้วพอขายได้แล้วอ่ะเงินเงินตรงนั้นเราเอาไปทำอะไร
เงินตรงนั้นเอาไปใช้หนี้
ใช้หนี้
ไม่ผมตอนนั้นผมยังไม่อยากใช้หนี้หรอกผมต้องการที่เงินที่จะมา ต่อยอดก่อนแล้วค่อยทยอยใช้หนี้แต่ว่าด้วยความเขา
อ๋อ
ผมไปรับปากกับ น้องกับอะไรว่าขายบ้านได้เนี่ยจะคืนเขาเท่าที่คืนได้
อ่า อืม อ่า
เออแล้วก็ นั่นแหละเขาก็มาตามถึงบ้านพอเขารู้ว่าขายบ้านได้เขาก็มาหาถึงบ้าน
อ๋อ เขาก็มาหาถึงบ้านแล้วเราได้เอาเงินส่วนนั้นให้เขาไหม
ครับ ก็ต้องให้เพราะว่าเขามาขนาดนั้น
ให้เอาเคลียร์เขาหมดปะ
เคลียร์เขาไม่หมดครับใช้หนี้ไม่หมดแล้วก็
เคลียร์เขาไม่หมด ไม่หมดแต่ว่าก็คือได้ให้เขาไป
ใช่ครับ
ในส่วนหนึ่ง
อืม
ถูกต้องไหม
ใช่ใช่
อืมพอให้เงินส่วนนั้นเข้าไปแล้วเราเหลืออีกไหม
เหลือเหลืออยู่เหลือส่วนหนึ่งเอาไว้ลงทุนขายลอตเตอรี่แต่ว่าพอลงทุนมาขายแล้ว มันก็ขายไม่หมด
อืม
มันเหมือนทำอะไรแล้วมันมีแต่ดิ่งลงแล้วก็ขาดทุนนะนะ
อืม ทั้งทั้งที่เราเคยขายมาก่อนเนี่ยนะ
ใช่ผมเคยขายอยู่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 จังหวัดสมุทรปราการน่ะอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยผม
อ่า เราอืม
ผมขายอยู่หน้าโรงงานแล้วก็ขับวินไปด้วยขายหมดได้ลงสองพันใบก็ขายหมด
ครับ อืมณตอนนั้น
ใช่ขายหมด
แต่เรามีประสบการณ์มาแล้วอ่ะทำไมเราเราเรามากลับมาทำอีกรอบเนี่ย มันทำไมไม่ประสบความสำเร็จอ่ะ
อยู่ที่นี่มันเป็นต่างจังหวัดครับแล้ว
ครับ
ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีโรงงาน
อ๋อมันเป็น
ที่โน่นมันมีโรงงานโรงงานหนึ่งมันจะมีโรงงานประมาณสองพันคนสามพันคน
ครับ ครับ
ตอนนั้นผมก็เริ่มให้เครดิตกับหลายๆคน
ครับ
ช่วงนั้นก็ก็โดนโดนเยอะเหมือนกันครับ
ครับ
อ่า ก็ก็ให้เครดิตเขาแหละ
ก็คือให้เครดิตคนเขาเอาไปขายที่ไหนบ้าง
ก็เขาผมไม่รู้ว่าเขาเอาไปขายที่ไหนแต่ว่าเขาขอเครดิตไป
อ๋อพอกลับมานครพนมเนี่ย
ครับ
เรา มันมันไม่มีโรงงานมันมีแต่แบบ
ใช่มัน
บ้านๆใช่ไหม
มันใช่มันมีแต่หมู่บ้านห่างๆกันอย่างเงี้ยผมต้องเดินแล้วก็ไปตามตลาดก็มีแผงเขาก็มีแผงอยู่แล้วมีคนขายประจำเขามีลูกค้าประจำเขาอยู่แล้ว
หมู่บ้าน อ่า เดินขาย อ๋อก็คือ เขามีลูกค้าประจำของเขาอยู่แล้ว
อ่า
ก็เราก็เหมือนมาเป็นพ่อค้าหน้าใหม่ในพื้นที่นี้
ใช่บางทีผมไปขายอยู่หน้าพระธาตุผมขายไม่ได้เลยเขาไม่ให้ขาย
อ๋อ
ผมต้องต้องออกไปห่างๆเขา
ครับ
อ่า
แล้ว แล้วทำยังไงมันก็ขายไม่ได้เลยเหรอ
มันขายได้แต่มันขายไม่หมดครับ
ขายไม่หมด
สรุปว่าคือมันขาดทุนตลอด
ขาดทุนตลอด
อ่า
อ่า ขายเอามาก็ขาดทุนขาดทุน
ใช่แต่ว่าก็ยังฝืนทำอยู่ผมมันดื้อ
อืม
<laughs> ก็ยังคิดว่าตัวเองจะทำได้ก็ยังฝืนทำอยู่เพราะว่าเคยทำเคยขายมาสองพันใบ สองพันใบยังขายหมดทำไม
เออ
ขายห้าร้อยใบหกร้อยใบทำไมไม่ได้ขายไม่หมด
เออ
เออก็เลยแบบยังดื้ออยู่ยังฝืนอยู่
อืม
แต่ด้วยตัวผมเองผมไม่เอาไหน
ครับ
ผมแบบใจมันมันดิ่งลงแล้วก็ไม่อยากทำอะไรด้วยบางทีขายบ้างไม่ขายบ้างด้วยนะ
อ๋อ
มันก็เลยทำให้เออ
มันมันเริ่มท้อเหรอ
ใช่เริ่มท้อแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบด้วย
อืม แล้วมันมันเกิดอะไรขึ้นที่แบบว่าอ้าวที่ผมไปดูผมก็ไปดูคลิปในช่องพี่บ่าวเบียร์ มันเกิดอะไรขึ้นที่ทำไมได้ต้องไปนอนในกระท่อม
จริงๆผมได้พูดไปในคลิปแล้วว่าผมไม่อยากเคยคุยกับใครอยากอยู่คนเดียว
อืม อืม
ไม่อยากเจอหน้าใคร อยากอยู่เงียบๆบางบางผมไม่ได้นอนแค่ในกระท่อมนั้นนะ
อืม
ผมนอนที่ริมคล้ายๆริมแม่น้ำโขงอะตามต้นไม้อะไรผมก็นอนไปหมดผมนอนได้ทุกที่
อืม อืม
แล้วก็บางทีก็ ผมอยากอยู่คนเดียวครับบางทีก็เดินเดินเดินไปเรื่อยๆเดินเดินอยู่ข้างถนนน่ะเดินไปตามตามป่าตามอะไรก็เดินไป
บอก
มันมันก็มีแต่ดิ่งลงเหมือนเดิมผมไม่รู้เป็นอะไร
อืม
ผม ผมนี่ไม่ไม่ไม่กินข้าวตั้งหลายวันเลย
ครับ
ไม่อยากกินอะไรเลย
อ่า
ขนาดแม่ซื้อข้าวมาให้ก็ยังไม่กิน
ครับแล้วทีเนี้ยพอพอมันมีมีกระแส ใน TikTok ในโซเชียลอะไรวินต้นตกอับนู่นนี่นั่นเป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เป็นยังไง
ก็รู้สึกตกใจครับว่าทำไมมันแบบ
อืม
ทำไมผมแบบ ทำไมคนสนใจเรื่องของผมเยอะขนาดนี้นะ
อื ม
แล้วพอผมตกอับปุ๊บมันก็ไม่ต่างจากคนอื่นที่ตกอับ แต่ว่าทำไมเขาให้ความสนใจผมขนาดนี้
อืม อืม
ผมก็ตกใจนะ
ครับ ตอนที่อยู่ตอนที่อยู่กระท่อมน่ะ ขายมอไซค์ไปแล้ว
ใช่
ขายไปแล้ว
ตอนที่อยู่กระท่อมเนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็ไม่อยู่แล้ว
อ่า
บ้านก็ไม่อยู่แล้ว
บ้านนั้นไม่อยู่แล้ว คือขายไปหมดแล้ว
ครับ ไม่ใช่แค่บ้านไม่อยู่พ่อคุณพ่อก็ไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า อ๋อ ก็คือ อ่า ตอนนั้นคุณพ่อเสียไปไปแล้ว
ครับ
ถามถามอีกครั้งหนึ่งก็คือ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริง ถูกต้องไหม
ใช่ครับเรื่องจริงเลย
ตามที่พี่วินต้นอ่ะ ออกออกมาโพสต์ คลิปนั้นเป็นคลิปแรกในรอบหลายเดือน ถูกต้องไหม
ใช่ครับเรื่องจริง ผมหายไปก็หายไปจริงๆ
อืม
ผมหายไปแบบ คือมันมันไม่อยากทำอะไรแล้ว ต่อให้มีช่องที่แบบมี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 ผู้ติดตามเยอะ
อืม
มันก็สามารถที่จะต่อยอดทำเงินได้อยู่ แต่ว่ามันใจมันไม่อยากทำอะไรแล้ว
อืม อืม ใจมันไม่อยากทำอะไรแล้ว
ใช่ครับ
ณ ตอนนั้น แล้วเรากลับมาได้ยังไง
กลับมาได้เพราะว่า เพราะว่ามีบ่าวเบียร์
ครับ
มีเพื่อนผมมาพูด
ครับ
พอพูดได้อะไรตอนนั้น
เพื่อนพี่ก็คือ
หนึ่งโอเปร่า
ครับ
ผมยังไม่ได้กลับมาได้ตอนนั้นนะ
ครับ
เพื่อนก็ยังตามตื้อตามแบบ
อืม
ไม่ไม่หมายถึงตามตามจิกนะ
เออ อยากให้มูกลับมาเออเออ
อยากให้กลับมา อ่า ก็ตามแบบให้กำลังใจ
อืม
กันอยู่ มาเดียแล้วคลิปเนี่ย มันเป็นกระแส
อืม
แล้วมันเป็นข่าว
ครับ
แล้วผมไปเข้าได้ได้เข้าไปอ่าน เข้าไปใน TikTok ในรอบหลายเดือน
ในรอบหลายเดือน
อ่าผมเข้าไปแล้วเนี่ย
อ่า
ก็ได้เข้าไปแล้วก็ไปดู โอ้โห
อืม
มันเลยทำให้ผมแบบเริ่มมีกำลังใจขึ้นมา
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมทำ TikTok มีแต่คนมาด่ามีแต่คนมาแบบกระแสะนะครับ
อืม ครับ
แล้วพอผมเห็นแบบนี้ มันทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นมา แล้วทำให้ผมอยากลุกขึ้นมาสู้ทำแล้วก็ทำคลิปอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ อืม
ก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ส่งให้ผมนะ
ครับ
กำลังใจของทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแค่คอมเมนต์การเขียนมาเนี่ยมันมีค่ากับผมมากเลย
ครับ
รวมถึงคนที่อยู่รอบข้างด้วยที่ให้กำลังใจผมเนี่ย
ครับ
ถ้านานกว่านี้ถ้าบ่าวเบียร์ไม่เดินมา ไม่มาให้กำลังใจผม เพื่อนๆไม่ให้กำลังใจผมเนี่ย
ครับ
ผมอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้
ครับ